บอกขึ้นเฉย
มือได้อะไร
ได้ปลากระบอกฮะเป็นไงฮะนี่
ถ่ายไม่ทัน เออ
เป็นไงฮะ
แล้วก็บอกมาอีกแก
โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
เฮ้ย ตัวใหญ่ว่ะ
เป็นไงเฮ้ยทุกคนไปดูปลาบังมาดีกว่าครับเขาไปตกได้ฮะ ลุงครับลุงครับขอขอดูปลาหน่อยฮะดูปลาหน่อย
ลุงก็ลุงก็
พี่เห็นตัวใหญ่มากเลยนะ อุ้ยทุกคน
เราเราไม่ได้มาอาศัยเขาละ
เฮ้ยมาดูหน่อยเราเพิ่งลงเลยนี่เขาตกมาเนี่ย
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้โห
เฮ้ย ฮะ ลากถุงมาดูหน่อยว่ะ
อะไรครับขอดูหน่อยขอดูหน่อยฮะ
เฮ้ยไอช่อนว่ะ
ปลาช่อนไม่ใช่ชะโดนะ
บ้าอะไรอย่างเงี้ยจะดู โอ้โหอย่าไปหลุดคลองนะเนี่ย
อืม
ไปได้มาจากไหนเนี่ย
ตกมาที่ไหนอะเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นที่ลับนะน่าจะบอกไม่ได้ ฮะของบ้านเราได้เหรอ
ของบ้านเรา
อ๋อ เปิดได้ปะ
เฮ้ย
แม่งไม่ขึ้นเลย
ညာ的哈လာတာ
อย่าทำของเขาตกน้ำนะ
อ่ารู้
ใหญ่อะ
ขวาจะยกมาได้
ปลาของแท้ๆเลยเนี่ย
အရှင် မမဟုတ်လားလို့အောင်မော
นี่อุ้ยแชมป์โหใจเย็นใจเย็นแชมป์
โอ้ยโอ้ย
เราก็อย่างนี้
โอ้ยดูดูโหปลาช่อนทุกคน
ปลาช่อนนี่
ว่าแล้ว จะทำเขาตก จะทำเขาตกน้ำแล้ว
ใจหายวาบแล้วทุกคนนะ ลุงเขานี่แบบใจหายวาบเลยเมื่อกี้นะ
น่าเสียเลยว่าจะทำปลาเขาตกกันทุกคนนี่ปลาคลองนะทุกคน
ฮะ
ฮะ
ปลาสมบูรณ์นี่เนี่ย
เลอะเลย
นะ
ดูดิ
ดู โลครึ่งนะ
เท่าแขนผมอะโอ้โห
ไม่ค่อยเจอแล้วหรือเนี่ยนะใหญ่กว่าแขนฮะ
ไม่ค่อยเห็นนะช่วงนี้ตัวตัวใหญ่
ใหญ่กว่าแขนใช่ใหญ่กว่าแขนอีก
ใหญ่เบ้อเร่อเลยทุกคน
ไม่ค่อยเจอแล้วอย่างเนี้ยไซส์อย่างเงี้ยไอช่อนนะโอ้ยวันนั้นได้ร่วมสอง
ใหญ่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 
ยัง
โล
ยังกระชะโดเนี่ยฮะ
วันนั้นได้สองโล
นี่ยาวงี้เลยวันนั้นได้
ยอด
อืมผมควรเก็บก่อน
ผมก็เก็บก่อน
ก็เก็บก่อนเมื่อกี้จะ
เกือบแล้วเกือบเกือบตามไปในน้ำอ่ะ
เกือบเกือบ
เดี๋ยวต้องว่ายตามไปเก็บแล้ว
เออเราอะ
รู้สึกอยากได้บ้างอ่ะ
เรามาช่อนป๊อก
<laughs>
ปลาสมบูรณ์อ่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะบ้านเราเดี๋ยวนี้
หล่นเป็นตัวเมื่อกี้
เมื่อกี้ถ้าตกไปนี่ร้องเลยนะผมบอกกูนั่งทั้งวัน
ต้องโดดลงไปเก็บ
กูนั่งทั้งวัน
<laughs> ต้องโดดตามลงไป
ได้กว่าจะได้มานะโหสุดยอด
อุ้ยมันมี
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กระบอกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ถ่าย
เมื่อกี้นี้โดดออกยอเลยนะแม่
เออ
ได้ไหมคะ
กล้องถ่ายไม่ทันปลากระบอกแล้ว
ได้ก็บอกอีกแล้วเหรอ
นี่กระบอกเต็มเลยหลุดจากบ่อไหนมาปะเนี่ย
เฮ้ย กี้ก็ได้สองนี่ได้สองแล้ว
ไม่ปลาคลองนี่แหละ
โอ้โหนี่นะครับปลากระบอกเดินนะทุกคนนะมาเต็มเลยทุกคนนะโอ้โหเมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่งด้วยก็ตอนนี้ผมก็สรุปได้แล้วครับว่ากับข้าวเย็นนี้จะเป็นอะไรดีนะ
ฮะ
ออกทรงยุคประหยัดแล้ว
ประหยัด
ไม่ให้เราไว้กินด้วยป่ะ
เออ อย่าพูดถึงเลย
เออ
ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยได้เฮ้ย
เฮ้ย
ติดไปด้วยตัวหนึ่ง
เฮ้ยก็บอกดีเฮ้ย
เฮ้ย เอาได้เฉย
ได้มาด้วยตัวหนึ่ง
ดีใจดีใจเอาเร็ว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 
บอกดีเฮ้ยนี้
เฮ้ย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 สี่ตัวแล้วตอนนี้นะ
ดูผลงานที่โพแดงเลยทุกวันเนี่ย
ยอดเลยโอ้โหโดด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 
ว้ายกระโดดกระโดด เดี๋ยว กระโดดกระโดด
เป็นไงดู
แอม ได้อยู่ได้อยู่
แพ้นี่หว่ารักษางานเอาไป
ไม่เอาอ่ะ
นั่นหรอ
โอ้ทีเดียว อ๋อ
ขนาดนั้นเลยเวอร์
หยอกหยอกครับ
อะไรนะ
พี่ที่พี่แชมป์ยกยอได้เพราะว่าหน้าหล่อไม่ได้แข็งแรงหรอก
โอ้โหถุย
ปลามันก็เลยน้ำหนักเบา
แชมป์
โอ้
ให้
จ่ายทิปเลยแชมป์
โหตัวลอยละลอยอะจ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์เลยค่าชม
แต่ แต่จริงมันมันมันก็ไม่หล่อเลยนะ ไม่หล่อเลยด้วยซ้ำนะฮะ
อะไรกันสองคนนี้
ไปละ
อ่ะไปแล้วนะ น้องใบเตย นะ อุ้ยอะไรอะอะไรหนัก
เปล่า
อะไรอ่ะ
ๆตกใจนึกว่าไม้หัก
เฮ้ยได้
เอาได้โอ้ย
เอ้า ปลาอะไรอะ
เฮ้ย
นิน
ไม่ใช่หมอเทศ
เฮ้ยหมอเทศเหรอเอ้ยใช่ตัวยาวๆอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ
ยาวๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ตัวจะเรียๆยาวๆสองตัวโดนทับอยู่
กี่ตัวเนี่ยเมื่อกี้สองตัว นินกับปลาปลาหมอเทศ
เรือมา
ทุกคน ทุกคนดูสิครับ
เมื่อกี้
ดูความ
มัวแต่เล่น TikTok กันเอาอีกแล้ว
เรือมาทีไรได้เรื่องทุกทีอ่ะ
อะไรอะฮะตื่นเต้นตื่นเต้น มาดู
ว้าวทุกคนดูนี่สิครับ
ปะ
วันนี้จะเอาไปกิน
โอ้
กระบอกเน้นๆฮะกระบอกฮะ
เฮ้ยเจ็ดตัวเจ็ดตัว
ทีเดียวอ่ะ
โอ้ยทีเดียวเจ็ดตัวเฮ้ยเยอะมากเมื่อกี้เรือมาทีเดียว
ยอด
ก็บอกแล้ว
กล้องไม่ได้ถ่ายเออ
หลายทีแล้วพอเรือมา
โหงแรง
กล้องไม่ได้ถ่ายตลอดเลย
กำลังยืนเออระเหยวันนี้เอิญเออระเหยกับพี่แชมป์ตลอดเลยเนี่ย
พอเรือมามันจะประไท
ได้ปลาเฉยเลยอ่ะงง
ออกตลิ่ง
โอ้กระบอกแบบเพียบเลยอ่ะมา
ก็บอกทั้งนั้น
นี่นี่นี่มาแล้ว
อีกแล้วนะ
เฮ้ยใช่เปล่า
นี่นี่ฝูงมันเลยนี่
โอ้โห
เอ้า
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
กระบอกกระบอกเหมือนกันแล้วก็มีนินมาด้วยตัวหนึ่ง
เฮ้ยตายแล้ววันนี้มาหากาบกระบอกค่ะ
อืมมีปลานินมาด้วย
อุ้ยนี่สวยดูสีดิ
สีลุงเอ้ยทำไมมันเป็นสีลุงอ่ะ
เฮ้ยทำไมสีมัน
ไหน
สีมันสวยมากเลย
เนี่ย สีมัน สะท้อนแสงอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่ปลา
ฮะ
ปลาผสมแล้วไง
จริงเหรอเฮ้ยนี่ลงตู้นี่ลงตู้อะ
ผสมเหรอ นี่เราได้ราวๆเกือบโลนะทุกคนนะจากคาดคะเนนะเพราะมีตัวใหญ่บ้างเล็กบ้างนะอันนี้คือเรายกจากคลองสดๆเลยนะทุกคนดูฮะ เป็นไงฮะนี่ โอ้โหราวๆนี่เกือบเกือบโลเลยนะทุกคนนะดู
เป็นๆเลยนะ
มันเป็นเลย
สดๆเลยนะเนี่ยดูฮะโอ้โหเคผมเนี่ยก็เป็นธรรมชาติจากคลองเลยนะครับเอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ได้อะไร
ได้ปลาแล้วครับเนี่ยฮะทอดเสร็จแล้วครับผม
เฮ้ย
คือเราจะมาลองชิมดูนะครับว่า
แถมมันทอดจนกรอบหมดเลยเนี่ย
อันนี้เอออันนี้คือบอกก่อนนะอันนี้คือไหนๆก็ได้เลยฉันอยากลองบ้างไง
ทอดเอง
อ๋อตัวฝีมือ
ก็เลยทอดเองเป็นไงฝีมือแชมป์ฮะ
กินได้กิน
อ๋อ
อือฮึ
ได้
คือผมอยากจะลองชิมดูไงว่า
ดูเนื้อ
ปลาเนี่ยในคลองเนี่ยมันจะอร่อยกว่าปลาในตลาดหรือเปล่านะ
วิขาวโบ๊ะ
อืมดูฮะ
จริงๆก็ไม่ได้มาจากคลองหรอกมันมาตามาจากทะเล
อ่าใช่ทะเลครับผม
มาจากอ่าวไหลไหลมาทางนี้น้ำมา
อือฮึ ไหลตามมาใช่ฮะ
เนี่ยเสน่ห์
มันปลาไหลผ่าน
เสน่ห์ที่อยู่บ้านริมคลองนี่ครับไม่ต้องไปหาซื้อปลา
ปลานิลครับ
โหนี่อะไรอ่ะเตรียมกินกันสามคนอีกแก
อ่า
นี่จะให้อร่อยต้องมีนี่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 พริกโดด
โอ้โห โหปลา
แบบนี้
อื
เนื้อขาวมากเลยทุกคนนะ
ม ใครชิมเนี่ยใครชิมกันแน่เนี่ย
พ่อก่อน
นี่ฝีมือพี่แชมป์ทอดนะทุกคน
ใช่ผมทอดเองเป็นไงฮะเนี่ยสุดยอดปะล่ะ
ดูสิ ไม่ค่อยเห็นเนื้อเท่าไหร่นะพี่แชมป์ทอด
อืม อร่อยอร่อย
คือ
อร่อย
อ่ามันตอนแกะเกล็ดมันมันนิดหน่อยมันแรงไปหน่อย
อืม
เนื้อหายไปไหนเนี่ย
ตอนแกะเกล็ดมันแรงไป
อืมอร่อย
ฮะ
หน่อย
อร่อย
เฮ้ยอร่อยเลยเฮ้ยโอ้นั่งคนเดียวเฮ้ย
เป็นไงฉันทอดเองอ่ะเออ
อ่ะไปเตย
นี่ฮะ
ลองดิ
เนื้อขาวมากเลยทุกคนนะ
เนื้อมันหวานหอม
เคยซื้อมาพี่ในตลาดที่เขา
อืม อืมอันนี้
เขาแดดใช่ป่ะ
อืมเขาแดดแล้วนี่ไม่แดดไง
อ่าอันนี้
อันนี้ไม่ได้แต่อร่อย
นี่สด
มันเลยดุ้งอะหนังเลยดุ้ง
นะ นุ่มอร่อยหอมเลยฮะ
เป็นไงฮะ ใช่เป็นไง
สุดยอด
เฮ้ย
เป็นไงอร่อยจนพูดไม่ออกนะทุกคนนะ
ไม่เปล่า ก็เลยจะพูดไม่ออกเลยอะ
เออนี่นะครับวิถีชาวบ้านนะที่อยู่กับธรรมชาตินะก็ดีอย่างนี้ครับผมมีข้าวกินฟรีฮะวันนี้มื้อเย็นวันนี้
อืมในน้ำมีปลาในนามีข้าวว่างั้น
ใช่ครับผมเสน่ห์ริมคลองนะฮะบางทีนะครับเราก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรสูงนะครับเราก็อยู่ได้นะฮะนี่ฮะ
รอดไปได้ถ้ามื้อนี้
ใช่ครับผม เอาละครับวันนี้นะครับผมก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าผลผลิตจากธรรมชาติเนี่ยมันดีจริงๆนะและยิ่งหามาได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันยิ่งรู้สึกภูมิใจอะทุกคนนะและก็อย่าลืมนะครับช่วยกันดูแลธรรมชาติด้วยนะเราจะได้มีอยู่มีกินกันไปนานๆนะทุกคนนะปลาจะได้ไม่สูญพันธุ์นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
พูดตั้งนานจะหมดแล้วนะตอนนี้
หมดละหมดละไม่เหลือละแชมป์ตักไปดิ
โอ้โห
อ้าวมัวแต่พูด
เหลือแต่ก้างอะไรเนี่ย